มเนาะแก้มอ้ายมันคือสินุ่มเนาะได้กอดอ้ายคือสิอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกาย อยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงา
ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องแฟรี่สาวจอมป่วน อี พี ที่สอง มาแล้วค่ะ เฮ้ย กว่าจะทำงานเสร็จ โหย ตั้งเยอะเลย ไปดูเมจิหน่อยดีกว่า ว่าจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ เธอก็มีแค่ชุดเดียวด้วย ไปถามเธอดูดีกว่า ว่าจะให้พาไปซื้อชุดไหม หวัดดีเมจิ หวัดดีค่ะ คุณเตย เธอใส่ชุดเอิ่มเดียวแบบนี้ ฉันพาไปซื้อชุดไหมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ยังเงินคุณจะตาย อย่าลืมไปนะคะว่าฉันเป็นแฟรี่ ฉันใส่ชุดใส่เองได้ค่ะ วันนี้ฉันจะลองทำอาหารดู ลองไปนั่ง แล้วชิมของฉันหน่อยนะคะ ได้ได้ เดี๋ยวฉันนั่งรอนะ จะว่าไป เธอก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดือนหน้า ไม่ใช่สิ อีกสองสามสัปดาห์ เดี๋ยวมิจจี้ก็จะมาแล้ว แล้วเธอจะว่ายังไงกับฉันเนี่ย ฉันไม่เห็นจะอยากแต่งงานกับเธอเลยสักนิด เฮ้ย พ่อแม่นะพ่อ น่าเบื่อจริงๆ คุณคงจะแย่นะสิคะ ที่ต้องแต่งงานกับคนที่ไม่รู้จัก ใช่ไหมอ่ะ ฉันน่าจะใช่นะ งั้น ฉันจะเปลี่ยนให้คุณจากคนที่พ่อแม่คุณให้เป็นภรรยา กลายเป็นเพื่อนของคุณที่แอบชอบคุณแทน ถ้าฉันช่วยแบบนี้มันคงจะดีขึ้น แถมไม่เปลืองพลังด้วย งั้นมารอดูผลกัน เฮ้ย แค่ฉันนึกก็ว้าวแล้ว พ่อกับแม่ของคุณต้องโทรมาหาคุณแน่ๆ เฮ้ย ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลครับคุณพ่อคุณแม่ เอิ่มว่าไงครับ ลูกจะแต่งงานกับใครก็แต่งเลยนะจ๊ะ แม่ขอโทษนะ ที่เย้ายวนให้ลูกไปแต่งงานกับเพื่อนลูกน่ะ เพื่อน เพื่อนคนไหนครับ ก็หนูมิจจี้ไง เพื่อนลูกน่ะ เขาแค่แอบชอบลูกน่ะ ได้ยินว่าเขามาทำ เอิ่มของใส่แม่น่ะ แม่ก็เลยต้องเย้ายวนให้หนูแต่งงาน แม่ขอโทษนะลูก พ่อด้วย พ่อด้วย พ่อขอโทษนะเจ้าลูก งั้นแกจะแต่งงานกับใครแกก็แต่ง แค่นี้แหละนะ แม่ทำกับข้าวก่อน ครับแม่ เฮ้ย มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ อย่าบอกนะว่า เมจิช่วยเราน่ะ ขอบใจนะเมจิ จะขอบใจฉันทำไม ก็นายไม่ได้ชอบเขานี่ เดี๋ยวฉันจะลองทำอาหารให้นายชิมดูนะ เอิ่ม ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก ก็แค่จะลองทำดูน่ะ อีกอย่าง ฉันก็ไม่เคยทำด้วย แล้วเธอจะใส่ชุดนี้งั้นหรอ ก็เดี๋ยวว่าขออาบน้ำก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนน่ะ เดี๋ยวขอหาของในตู้เย็นก่อนนะ ต้องมีวัตถุดิบ มีอะไรบ้างในตู้เย็นเนี่ย ของนี่น้อยจังเลยนะ ขอโทษด้วยนะ พอดีซื้อกินอย่างเดียวน่ะ ไม่เป็นไร ฉันเสกมาได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพลังฉันจะไม่หมดนะ พลังฉันก็มีขีดจำกัดเหมือนกัน แล้วเธอจะเสกแบบนี้ มันก็ไม่ดีนะ เอิ่ม มันก็ใช่นะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันน่ะก็เพิ่งมาแค่เมืองครั้งแรก ฉันต้องปรับตัวให้เข้าอีกสักหน่อย ก็น่าจะพอได้แหละ เดี๋ยวฉันขอคนไข่ก่อนนะ ถ้าฉันทำอาหารออกมาแย่ ต้องขออภัยด้วยนะ ฉันก็ไม่ได้ชินอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็เพิ่งมาทำครั้งแรกเลย ไม่เป็นไรหรอก เธอเป็นแฟรี่ เธอก็เก่งอยู่แล้วนี่ ขอบใจนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวฉันต้องทอดก่อน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ว่ามันจะออกมาดีหรือเปล่า อ่านี่นาย หุยหน้าตาใช้ได้เลยนะเนี่ย ไหนฉันลองชิมหน่อยสิ หืม รสชาติอร่อยเยี่ยมมากเลย งั้นเธอก็ไปอาบน้ำก่อนสิ เอิมงั้นฉันขอตัวก่อนนะ ถ้าอร่อยก็กินให้หมดจานด้วยล่ะ ครับ เพิ่งทำอาหารครั้งแรก คิดว่าจะออกมาแย่แล้วเรา แกพูดไม่ได้เหรอ ฉันว่าแกพูดได้นะ ฉันจะเสกให้แกพูดได้ดีกว่า ฉันเหงาจะตาย เอามาเลยเก๋ๆมาเลยเก๋ๆเพียง ขอบคุณนะครับ เจ้าหญิงฟารี่ ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ได้เป็นเจ้าหญิงสักหน่อยอ่ะ งั้นขอตัวก่อนนะเจ้าแมว เดี๋ยวจะมาให้อาหาร เอิ่ม ฉันต้องถอดชุดออกใช่ไหมอ่ะ น่าอายจริง ผ้าเช็ดตัวคลุมแบบนี้ดีกว่า จะได้ไม่โป๊เอาจริงนะ ฉันก็เพิ่งอาบน้ำครั้งแรกเนี่ยแหละ ที่โลกมนุษย์น่ะนะ เพราะเมืองฟารี่เขาก็ไม่ได้อาบอะไรมากมายอ่ะ ก็แค่เล่นน้ำตกแถวๆนั้น เฮ้ย นี่นะมันก็ชักจะยังไงยังไงอยู่แล้วกันนะ เออออกไปดูหน่อยดีกว่า จะออกไปด้วยชุดนี้งั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ ไม่อายเหรอ ไม่อายหรอกเจ้าแมว ฉันน่ะก็แค่ออกไปดูเฉยๆ ถ้าอาหารอร่อยให้ฉันทำอีกก็ได้นะ นี่เธอ ไปใส่ชุดเลย เธอจะมายืนโป๊แบบนี้ไม่ได้นะ แล้วทำไมอ่ะ อืมก็ได้ ใส่ชุดก็ใส่ชุด อะไรก็ไม่รู้ แค่ยืนเฉยๆเอง ใส่ชุดอะไรดีนะ ชุดนี้เนี่ยแหละ สวย น่ารักคาวาอิ เฮ้ย น่ารักจังเลย จะบอกให้นะ ฉันเป็นคนที่ชอบสีเขียวมากเลย ขนาดผมยังเป็นสีเขียวตั้งแต่เกิดเลยนะ ถ้าใครมีสีผมแบบไหน ก็ชอบสีนั้นแหละ แต่สำหรับฉันนั้นหรอ ถ้าฉันชอบสีเขียว ฉันก็จะใส่สีเขียวนะสิ แต่ก็ไม่ใช่ทุกวันหรอกนะ ฉันใส่สุดชุดแล้วเป็นไงบ้างอะ สวยดีนะ เหมาะกับเธอมาก น่ารักด้วย ขอบคุณนะที่ช่วยฉันน่ะ เรื่องอะไรหรอ ก็เรื่องคุณพ่อกับคุณแม่ไง แล้วอีกอย่าง คนนั้นเขาไม่ได้ชื่อเพื่อนฉันด้วยอ่ะ ก็แค่เป็นคนรู้จักของพ่อของแม่ จะพูดว่าเป็นลูกของป้าฉันก็ได้อ่ะ ไม่รู้จักกันเลยสักนิด โรงเรียนก็ไม่ได้เรียนเดียวกันน่ะ เขาจะจับคู่ให้ฉันไปแต่งงาน ขอบคุณด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้ นายก็ต้องหาคนที่ใช่ ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ ถ้ามีลิขิต คนนั้นแหละที่จะเป็นคู่หมั้นของนาย แล้วเธอสามารถดูดวงชะตาฉันได้ไหมล่ะ จะบ้าหรือไง ฉันไม่ใช่หมอดูสักหน่อย ทานเสร็จแล้ว พาฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ตหน่อยสิ ฉันก็ไม่ค่อยรู้จักอะไรมากอ่ะ ได้สิ เธอจะไปซื้ออะไรหรอ ซื้อวัตถุดิบทำอาหารวันนี้ แล้วอีกอย่าง ถ้านายจะพาฉันไปซื้อชุด ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะพลังฉันก็มีขีดจำกัดเหมือนกัน เดี๋ยวฉันจะทำงานบ้านช่วย เอิมไม่ต้องช่วยหรอก ฉันก็ไม่ได้ทำงานบ้านอยู่แล้วน่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเป็นแม่บ้านแทนก็ได้ เอิมงั้นก็ได้นะ งั้นเราไปกันเถอะนะ ฉันอยากไปเต็มทนแล้ว ไปสิ อาหารจานนิดเดียว นายจะกินทีละชิ้นทีละน้อยก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวตอนเที่ยงก็กลับมากินใหม่อยู่ดีแหละน่า มาเถอะ เธอจะให้ฉันไปงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ ถ้าฉันไป เธอต้องให้ฉันจับมือเธอนะ ก็แน่อยู่แล้วนะสิ แน่อยู่แล้วงั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ ฉันไม่ชอบเดินตามหลังใครนี่นา งั้นไปกันเถอะ มาสิ แล้วนายจำเป็นอะไรกัน ทำไมถึงมาขอฉันจับมืออ่ะ นายนี่ชักจะแปลกๆแล้วนะ ก็ไม่ได้แปลกอะไรนี่ ก็แค่ขอเฉยๆ คือฉันชินกับพวกมนุษย์น่ะ ฉันไม่ได้เป็นฟารี่กับเหมือนกับเธอ ถ้าเป็นมนุษย์ผู้หญิงงั้นนะ โหโหย จะบ้าตาย ทำไมหรอ ถ้าเราเผลอไปชูนมือเขานิดเดียว เขาก็ร้องโวยวายแล้ว แต่ยกเว้นเพื่อนผู้หญิงกับคนที่แอบชอบเท่านั้นแหละ แต่ถ้านายเป็นแฟนเขาล่ะ เอิมเขาก็ไม่ให้ฉันจับอยู่ดีปะ ต้องขออนุญาตก่อน เฮ้ย นี่เธอเนี่ย นิสัยเหมือนผู้ชายซะจริงๆ ฉันเป็นฟารี่ ฉันไม่ได้เป็นพวกมนุษย์ นายเห็นฉันเป็นมนุษย์งั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ ดูเธอแต่งตัวสิ เหมือนมนุษย์สักขนาดเนี้ย ถ้าเธอมีปีก เขาคงคิดว่าเธอเป็นบ้าใส่ชุดคอสเพลย์แล้วมั้ง จะบ้าเหรอ ฉันไม่ใช่คนบ้าสักกันหน่อย แต่ขอบคุณนะ ที่ไปช่วยฉันจับพวกแก๊งยากุซ่า หรือแก๊งไถ่เงินน่ะ ไม่เป็นไร เฮ้ย อันนี้แฟนใหม่เขางั้นหรือ ต้องไปบอก คุณนายสมศรีกับคุณชายสมพลแล้ว แต่ถ้าที่คุณจะบอกน่ะ คุณแม่บอกให้ผมน่ะ ไม่ต้องแต่งงานแล้วนะครับ คุณเนี่ยเมาท์มอยเรื่องชาวบ้านเก่งซะเหลือเกิน เฮ้ย รู้ความคิดเราด้วย ไม่ธรรมดา เอ่ม ไปเลือกของเธอค่ะ แล้วคุณจะเอาอะไรล่ะ ผมจ่ายให้หมดเลยนะ คุณนี่ ขนาดฉันไม่ได้เป็นแฟนคุณแท้ๆ จ่ายให้ฉันหมดเลยเหรอคะ ก็ใช่นะสิครับ ก็คุณจะเป็นแม่บ้านให้ผมทั้งทีนี่ งั้นเอานี้ด้วยแล้วกันค่ะ แล้วก็เค้กด้วย เอิ่ม มีสูตรทำอาหารไหมคะเนี่ย เอานี้ด้วยค่ะ เอาเหมาหมดทั้งร้านไหมล่ะครับ ได้งั้นเหรอคะ เอิ่ม ผมพูดเล่นครับ ไม่มีเงินจ่ายขนาดนั้นหรอก งั้นเอาแต่ของที่จำเป็นนะคะ โอ้ย เอาขนมปังด้วยดีกว่า แม่ค้าคะคิดเงินหน่อยค่ะ เอิ่ม นี่ค่ะถุง มาให้ฉันถือเองเถอะค่ะ ไม่ต้องถือหรอก ไม่เป็นไรหรอกครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทค่ะ นี่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดบาท งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ เฮ้ย ต้องฟ้องแล้ว เขาคงโกหก แน่ๆ จะไม่เป็นไรหรอกคะ ไม่เป็นไรหรอกครับ เฮ้ย ก็ในคุณช่วยผมแล้ว ยังไงแม่ผมก็ต้องด่าแม่ค้าคนนั้นอยู่ดีแหละ โหย น่าสงสารเขานะคะ ไม่หรอกนา คนเมาท์มอยชาวบ้านแบบนั้นน่ะ ไม่น่าสงสารหรอก